บ่แหล่ตายตาย
ครับสรุปผลงานทีมงานแนวหมดแรงครับ
สรุปผลงานวันนี้
ครับสร้าง
เหนื่อยกันทุกคน
นี่สร้างของผมครับบ่หมันน้ำมูหรอก คนบ่หมันไปใช้กับบ่หมันช่วงนี้ <laughs> คุณเอาอันนั้นก็สร้างของหน้า สร้างของน้องสร้าง ของผมกับนี่ อันนี้หาหกตัว สร้างแดกครับก็สร้างแดก สองสี่
ก็ได้หลายเติบพอดีที่สบ
หก
พอดีเนี่ย
หกตัว
น้ำกันโลกกับข่อยเลย
นะ กินน้ำคือกันตี
มาเบิ่งอันนี้ ข้างหน้าครับ
นั่น <laughs> บ่เป็นไรครับบ่เป็นไรมือนี่ พอแล้วแรงพอแล้วแรงครับพอแล้วแรง
อันนี้สร้างข้างหน้า
ขึ้นมาหลังขึ้นมา
นี่ก็สร้าง
มือนี่บ่โพดดอกมือนี่ส่งให้ตะมูเบิ่งซั่นก็พอแล้ว
นี่ก็สร้าง ก็สร้างมันกูหมู่
ตั้งแต่ช่างขาดแล้วล่ะ เอ้ยบักโบ
ตัวเรียกไอ้น้อยใหญ่กว่าหมู่
คือกระจังร้อย
โอ้ยตัวเรียก นะมันใหญ่กว่างู
แม่น
เย่ของแท้
พี่ว่าหญ้าพี่ มันตัวใหญ่เลยของกูมันตัวน้อย
เนาะ
ของกูมันตัวน้อย
บักรูดก็ใหญ่เติบอยู่
นี่ครับผลงานนี่ครับทีมงาน
นั่งลงหลังนั่งลง
หมันคือเก่าครับหมันคือเก่า
แต่ว่าสิบ่ใหญ่ตัวเพิ่นเดียวเนาะ
ใช่ไปที่เบียร์เบิ่งก็บอกว่า เนี่ยมันดิ้นเนี่ยมันดิ้น
ไปย่ามาบูละ ได้ไปย่าเบิ่งกันนะ
เบิ่งมันจังสิเวิร์ก
โอ้โหบักบูสองตัว
เรียวเลยบ่
เนาะ
เรียวเลยบ่
ตัวแรกใหญ่กว่าหมู่
ตัวแรกมันใหญ่กว่าหมู่
อื้อ
เอ้ยยกไปเลยหลังยกไปเลยยกไปเลยหลัง
เนี่ยก็
เออได้ปีนขางมาอีกปีนขางเออ
พี่ตัว เฮีย
เอาเห็นนะ
มันจังไงอะเนาะ
เดี๋ยวถ่ายเต้นปลาชุ่มกัน
นี่ครับผลงาน
รายการ
แย่บ่โย
เดี๋ยว เก็บใส่กระสอบนับก็ดัง
เนี่ย
นับของมึงก่อน
ครับว้าว
เขาสิได้จักตัวมือนี่
ว้าว
สิแม่น
นะครับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนะครับ เดี๋ยวตอนนับบอหรอครับ <laughs> นะครับผลงานแต่รูปผลงานมันครับ
นับเป็นกันนะมันสิได้จักตัว โอ้บักบัวซอยจูเกียวนี่เฮา
ครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับ มากะฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยครับ ครับทีมงานคือเก่าครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวที่มีคลิปดีๆให้เบิ่งอีกครับ